อ่ะครับสวัสดีครับนี่จะมาเข้ากันต่อตอนนี้แล้วครับที่ประกอบติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับบ้านนะครับห้ากิโลวัตต์นะครับ สองร้อยสามสิบโวลต์เนาะ มา เซ็ตคงเซ็ตค่าแล้วนะครับก็จับกระแสแอมป์เนาะ เดี๋ยวตอนนี้คร่าวๆกันนะครับตอนนี้ เซ็ตค่าแล้วอยู่ที่ สองจุดสี่สาม ตอนนี้ทำงานตาม ซิงก์กับตัวบ้านนะครับ ตัวมิเตอร์ ก็ถ้าต่อผิดไอตัวนี้ต้องกลับลูกศรเข้าตัวบ้านนะครับถ้าผิดจะติดลบนะครับตรงนี้ ตอนนี้ดูกระแส ดี ซี นะครับ ดี ซี ทำอ่าหนึ่ง หนึ่งจุดห้า แอมป์นะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราอ่ะมาดูขอตัวซิงค์นะ
เปิดให้ย้อนไหม
อ่า
เปิดให้ย้อนใช่ไหม
อ่าไม่ดูไอ้ตอนปกติกันตอนนี้ ว่าตรงกับอ่ามอนิเตอร์ก่อน
มอนิเตอร์นะ เตอร์
อ่ามอนิเตอร์เท่านี้อยู่นะตอนนี้ เท่าที่เห็นนะครับตอนนี้จ่ายอยู่ สองร้อยสามสิบห้าจุดห้า โวลต์นะครับ สองจุดเก้า เอ่อห้าเก้า แอมป์เนาะ อ่ะเท่าที่เห็นนะครับไม่ชัดขออภัยนะครับ โอเคอ่ะคราวนี้เราจะเปิดให้ทำงานเต็มที่นะ แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ ช่วงนี้ฝนตก ต้องเปิดตัวไหน โอเค
รหัสรหัส
ต้องเข้าไปเปิด
เห็นไหม
อ่าอ่าโอเคครับ
เห็นไหม
อ่าคร่าวๆอ่ะ power เนาะ zero inverter นะ แล้วก็โอเคนะครับ วิธีเซตก็อยู่ที่ช่างนะครับ back กลับ
มอนิเตอร์มา
อ่าต้องดูมอนิเตอร์นะครับ มันผลิตมากอย่างตอนนี้ จะดูแอมป์ตรงนี้กันขึ้นหรือยัง อ่า
สี่แอม สี่จุดสี่แอม
อ่าตอนนี้แอมป์ ดี ซี นะช่างแมวจับฝั่ง ดี ซี สามร้อยโวลต์นะครับ สามจุดอ่า สามจุดเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะจ่ายออกมิเตอร์นะเดี๋ยวดูแอมป์ เอ ซี ตอนนี้พี่สูงสุดอยู่แดดไม่ค่อยมีนะครับบอกไว้ก่อน
สี่จุดเก้าห้าแอมป์
อ่า เอ ซี นี่ สี่จุดเก้า แอมป์อยู่นะครับ นี่คือแผงที่ผลิตได้เต็มที่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยววัดอ่าอ่าดูดูมอนิเตอร์กัน อ่ามอนิเตอร์ที่ได้ก็ ตอนนี้คือให้ผลิตเต็มที่อยู่นะครับ ก็จะออกอยู่ที่อ่า ห้าจุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับ ตรงนี้เท่าที่เห็น ถ้าเป็นวัตต์ก็ หนึ่งพันสองร้อย ศูนย์ อ่า สองร้อยสามกิโลวัตต์นะครับ อ่าเท่าที่เห็นนะครับอ่าเดี๋ยวจะวัดวัด เดี๋ยวจะวัดโวลต์ ดี ซี นะครับ วัดตั้ง ดี ซี โวลต์ เวลาโหลดแล้วทำงานนะอินเวอร์เตอร์ทำงาน ตอนนี้อยู่ ดี ซี สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โวลต์นะครับ จาก สามร้อยเจ็ด หรือ สามร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ ก็ลงมานิดนึง เดี๋ยวส่วน เอ ซี นะครับ อ่ะ เอ ซี ใช่ไหมวัด เอ ซี อ่าก็ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้คือจ่ายเต็มนะครับ ด
อันนี้ถ้าอันนี้มันจะย้อนออกการไฟฟ้าเลย
ู อ่า อันนี้ก็คือ
นี่ลบย้อนออกไปห้าร้อยกว่าวัตต์เห็นไหม
อ่า ตอนนี้คือย้อนออกไปนะ มันไม่ค่อยชัดนะก็ขอไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาปิดนะ ให้ซิงก์กับ อ่า มิเตอร์การไฟฟ้าเนาะ ตอนนี้ออกเยอะนะครับ
มิเตอร์เราอยู่ไหน
การปิดซิงค์นะครับ อ่า เมื่อกี้เปิดเต็มพิกัดนะ แดดไม่ค่อยมี ถ้าแดดเยอะก็จะมากกว่านี้อีกนะครับ
เดี๋ยวใส่รหัสนะ
อ่าใส่รหัสผ่านแล้วก็
limit
เลือกนะครับ ตัวนี้เราเราต้องปิดใช่ไหม กดกดตัวไหนนะครับ Unlimit เหรอ
ตอนที่แรกเป็น unlimit อยู่
อ๋อ Unlimit ก็คือมากสุดเนาะ
แล้วก็เลือกอันนี้ zero power
อ๋อ Zero Power นะครับ เลือกเป็น Zero Power แล้วก็กดโอเคนะครับ
โอเค
ก็คือให้ให้ทำการ
แค่นี้ เรียบร้อยกดกลับกลับ
ไม่ให้ผลิตเยอะนะครับ โอเค อ่า
ดู
โอเค อ่า แล้วก็ดู มันก็จะทำงานตามที่ไฟฟ้าบ้านใช้เนาะ ก็ดึงไฟการไฟฟ้ามาหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเหลือนี่ อ่า ก็คือเน้นลูกค้าใช้กลางวัน จะซักผ้าอะไรก็ทำตอนนี้เลย ตอนนี้จ่ายที่ สองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ มันก็จะจับ ดี ซี นะครับ ว่าแผงทำงานหนักไหมนะครับ อ่า ตอนนี้ไฟเขาใช้น้อยอยู่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าแปด นะครับ ดี ซี in นะครับ แล้วก็ เอ ซี out เมื่อกี้ดูไม่พอก็อ่าตอนนี้ก็อยู่ สองจุดห้าห้า นะครับ มันจะ auto ตามไฟบ้านเนาะตามลูกค้าใช้นะครับข้อดี ก็คือใช้น้อยเขาก็ผลิตน้อย อ่าใช้มากก็ผลิตมากตามที่แผงผลิตได้ แต่ถ้าผลิตได้น้อยก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับ นี่แหละครับข้อดีของการ ติดกันย้อนนะมิเตอร์กันย้อนนะครับ ก็ดีก็ครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าเป็น ไฟฟ้าภูมิภาคต้องติดเป็นกันดูดนะครับ ทางออกเนาะใช่ไหม ไอ้นี่เป็นเป็นไอ้การไฟฟ้าไอ้ส่วนกลางนะครับ ก็เลยไม่ไม่มีกันดูดนะครับ ให้เข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยวบางคนบอกอ้าว ทำไมไม่ใส่กันดูดนะครับ ก็แล้วแต่เงื่อนไขการไฟฟ้านะครับ แต่ว่า ทางออกตรงเมนช่างแมวใส่ สิบหก แอมป์ไว้นะ สี่สิบหก ไว้เพื่อให้อะไรช็อตนิดหน่อยก็ให้ตัดนะครับ แอมป์ไม่มากเกินไปนะครับ โอเคก็ ครบถ้วนก็เสร็จละ ก็เหลือประกอบเหลือข้อฝาตรงนี้นะครับ ประหยัดไฟค่าไฟศูนย์บาท อ่ะตอนนี้ก็คือลูกค้าต้องพยายามใช้ไฟกลางวันจะซักผ้า อบผ้ารีดผ้าเน้นเป็นกลางวันนะครับ
ที่บ้านไม่ได้รีดเลยค่ะ
ค่าไฟจะได้เป็นค่าไฟ กลางวันศูนย์บาทนะครับ
เรื่องรีด
กลางคืนก็จ่ายตามมิเตอร์ปกติกลางกลางวันก็จ่ายน้อยนะครับดึงไฟการไฟฟ้ามาอยู่แต่น้อยมากนะครับ
มันประหยัดแค่กลางวันนะใช้กลางวัน
ครับ ครับถ้ามีแบตเตอรี่นั่นแหละครับถึงจะกลางคืนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เอาอย่างนี้ก่อนลูกค้าทดลองใช้อยู่นะครับอันนี้ก็ปิดฝานะครับ ตัวนี้ก็ เอ ซี อันนี้ Surge เอ ซี อันนี้มิเตอร์กันย้อนนะครับ อันนี้มิเตอร์ ดี ซี สิบหก สิบหก แอมป์นะครับ อันนี้ Surge ดี ซี แล้วก็ลูกฟิวส์สามสิบสอง แอมป์นะครับ อ่ะมีฟิวส์จากแผงเข้าฟิวส์ อ่าอ่าคอม surge คอมอ่าเบเกอร์นะครับ อันนี้ก็ไฟ เอ ซี แล้วก็มีลูกย่อยด้านในนะครับ สิบหก แอมป์ลูก circuit ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้จากหน้างานจริง ที่ ทำงานแล้วก็ประกอบติดตั้งในเวลา เอ่อ ห้าวันนะครับ แต่ว่าเซตอะไรอีกก็ตีไว้หกวันนะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งงานลูกค้าครับ เสร็จก็ให้ทีม